ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้สิพามาเฮ็ด กุ้งดองซีอิ๊วนะครับพี่น้องขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำไปประมาณ500มิลลิกรัมนะครับ ตามด้วยขิง แล้วก็โชยุนะครับ ซอสโชยุ ขนาด200มิลลิกรัมนะครับใส่ลงไปหมดขวด จากนั้นก็เติมส่วนผสมอย่างอื่นลงไปครับพี่น้อง เป็นน้ำตาลนะครับ น้ำตาลทราย2ช้อนนะครับ ผงนัวนะครับผงนัวจาก1ช้อนชานะครับ ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะครับพี่น้องแล้วแต่ชอบ จากนั้นเราก็สิเอาส่วนผสมเนี่ย มาตั้งไฟนะครับ ตั้งไฟก็ค่อยเคี่ยวไป ให้น้ำตาลมันละลายเข้ากันนะครับ จากนั้นก็ พักไว้ให้เย็นนะครับ บัดนี้เราก็มาเตรียมกุ้งกันพี่น้อง มื้อนี้ใส่เป็นกุ้งขาวขนาดกลางนะครับ แกะหัวออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ ประมาณ 2-3 น้ำนะครับ หลังจากที่เรา ล้างทำความสะอาดรอบแรกแล้วนะครับ ต่อไปเราก็สิมาเอา ฉีกุ้งออกนะครับหรือว่าเส้นดำ อยู่ด้านหลังของกุ้งนะครับ วิธีการเอาออกก็เอาไม้จิ้มฟันนะครับจิ้มไปบริเวณหางนะครับ แล้วก็ดึงออก ก็สิได้ จีกุ้งนะครับจีกุ้งออกมา เพื่อความสะอาดเวลากินนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆจนเรียบร้อยนะครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงครับ หลังจากที่เราเอาจีกุ้งออกหรือเส้นหลังกุ้งออกเรียบร้อยนะครับ เราก็ล้างต่ออีกประมาณ 2-3 น้ำนะครับ คนเบาๆเนาะพี่น้อง ค่อยนวดเอาเมือกเอาข้าวมันออกนะครับจักหน่อย เดี๋ยวเอาขึ้นมาพักไว้นะครับ จากนั้นเราก็สิล้าง ส่วนที่2ต่อเลยนะครับ ขั้นตอนที่2ก็คือใส่ โซดานะครับ อันนี้ใส่กุ้งขาวประมาณกิโลนึงนะครับ ก็ใส่โซดาประมาณขวดนึงนะครับแล้วก็ แป้งมันนะครับ ใส่แป้งมันลงไปแล้วก็ นวดเบาๆนะครับนวดเบาๆ เศร้าเบาๆค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ แล้วก็พักไว้ประมาณจัก5 นาทีนะครับ จากนั้นเราก็สิล้างออกนะครับ พวกเมือกพวกข้าวกุ้งมันก็สิออกมานะครับ นวดขยำเบาๆไปนะครับ จากนั้นเราก็ล้างทำความสะอาดออก ประมาณ 2-3 น้ำคือเก่าพี่น้อง ขั้นตอนนี้กุ้งก็สิเริ่มใสขึ้นนะครับ เนื้อกุ้งก็สิเริ่มเด้ง มีความใสของกุ้งนะครับพวกเมือกพวกข้าวมันก็สิ ออกไป ค่อนข้างที่จะหมดแล้วนะครับ ล้างกุ้งให้สะอาด 2-3 น้ำ เพื่อรอให้ น้ำดองเขาเนี่ยให้มันเย็นตัวลงนะครับ แล้วก็พักกุ้งไว้ จากนั้นเราก็สิมาทำการดองนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าวิธีการดอง ของจานกู้นี่ครับ เฮ็ดแบบใดแน่เนาะพี่น้อง พี่น้องหลายๆท่านอาจจะ เคยเฮ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆครับ ก็เฮ็ดกินประจำอยู่บ้านนะครับ มื้อนี้ก็มีผู้ช่วยนะครับ มาซอยเฮ็ดมื้อนี้จานกู้ก็เป็นตากล้องนะครับ หลังจากล้างน้ำสุดท้ายแล้วก็สิ เนื้อใสๆเด้งๆแบบนี้นะครับพี่น้อง จากนั้นเราก็ เตรียมวัสดุครับเตรียมกล่องที่เราสิใส่นะครับ แล้วก็ไปจัดเรียงให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ นี่ครับหน้าตาก็สิประมาณนี้นะครับ มีพริกกระเทียมงาขั่ว อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ สามารถดอง 2-3 ชั่วโมงก็กินได้นะครับแต่มื้อนี้จานกู้สิดองประมาณ คืนหนึ่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมารอติดตามรับชมครับ นะครับหลังจากน้ำดองเขาเย็นแล้วนะครับ ก็เทน้ำดองลงไป ข้างบนนี่ก็สิเป็นขิงเนาะครับ เพิ่มความหอม ผู้ใดสิใส่ลงไปหรือว่าใส่ก็ได้นะครับ ส่วนของเนื้อขิง จากนั้นก็ใส่พริกกระเทียมลงไปนะครับ ผู้ใดมัก ชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยนะครับก็เฮ็ดได้ตามใจชอบนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็โรยด้วยงาคั่วนะครับหอมๆ จากนั้นเราก็สิไปเก็บ แช่เย็นไว้ประมาณคืนหนึ่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมารอติดตามชมครับหลังจากคืนหนึ่งหน้าตาสิเป็นประมาณใด นี่นะครับ ผ่านไปแล้วคืนหนึ่งนะครับ หน้าตาก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง สีของกุ้งก็สิเริ่มเข้มขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า เขาดองเป็น ซอสญี่ปุ่นนะครับเป็นโชยุ กุ้งก็สิใสๆเด้งๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปจัดจานเตรียมเสิร์ฟกันครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ